สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มาชมบรรยากาศ หิมะตกที่แคนาดานะคะ ที่บ้านมาดามติงดูสิคะคุณผู้ชม หิมะลงเยอะเลยค่ะ พายุหิมะเข้านะคะ หิมะถล่มเต็มบ้านเลยค่ะ ต้องช่วยกันโกยเอาหิมะออกให้หมดนะคะ ตามถนนข้างบ้านเราและหน้าบ้านเรานะคะ เราต้องโกยออกให้หมดค่ะ ถ้าเราไม่โกยหิมะออกนะคะ คุณผู้ชมจะผิดกฎหมายนะคะ เขาปรับเรานะคะ ห้าร้อยดอลลาร์ค่ะ ตอนนี้คุณสามีก็กำลังโกยหิมะออกให้หมดนะคะ คุณผู้ชม เป็นงานที่เหนื่อยและหนักมากนะคะ อากาศก็เย็นอีกค่ะ สุดยอดเลยนะคะ คุณผู้ชม ประเทศหนาวเป็นแบบนี้ค่ะ ชีวิตของพวกเรา หนาวยังไม่พอ หิมะก็ตกหนักอีกค่ะ ทำงานหนักกันค่ะช่วงนี้ ต้องตักหิมะออกโกยหิมะออกกันทุกวันเลยค่ะ แต่ละบ้านโกยสโนว์กัน อุ้ย คำฮันเตอร์ ช่วงนี้มาดามติ้งก็จะทำคลิปยากลำบากสักหน่อยนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าอากาศหนาวมากๆเลยค่ะ มาดามติ้งสู้หนาวไม่ไหวนะคะ คุณผู้ชม วันนี้ลบสามสิบห้าองศาค่ะ